สวัสดีจ้าแฟนเจ๊ดำทุกคนนะจ๊ะ เจอกันประจำทุกวันนะกับการวิเคราะห์ฟุตบอลแบบเจเจใน OKJdum นั่นเองนะจ๊ะ วันนี้พรีเมียร์ลีกอังกฤษ
Okay.
Monday Night ค่ำคืนวันจันทร์แบบนี้ตีสองสี่สิบห้านาทีนะพวกแกนะ ไปกันที่ Amex Stadium นะจ๊ะ ไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนจะเปิดบ้านดวลกับวูฟแฮมป์ตันวันเดอร์สนั่นเองนะ โดยไบรตันเนี่ยชนะ สอง เสมอ สอง แพ้ หนึ่ง ฟอร์มหลังก็ถือว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ
Okay.
ต่างจากวูฟเลยช่วงหลังห้านัดหลังสุด พวกเขาไม่แพ้ใครเลยชนะ สี่ เสมอ หนึ่ง ถือว่าโดดเด่นขึ้นมาสำหรับลูกทีมของแกรี่โอนิลนั่นเองนะจ๊ะ เอ้า head to head วูฟดันเป็นรองซะงั้นห้านัดหลังสุดเจอกับไบรตันเนี่ยวูฟชนะเกมเดียวและแพ้ไบรตันไปถึง สี่ นัดเลยนี่เป็นรองตรงนี้แต่ว่าฟอร์มหลังดีกว่าเจ้าถิ่นนะจ๊ะอ้าวตัวผู้เล่นหน่อยเจ้าถิ่นไบรตันวันนี้เลวิสดังปัสกาลโกรสแล้วก็มหาเทพอย่างแดนนี่เวเบลิซิอุสหรือว่าแดนนี่เวลเบกนั่นเองนะ
Okay.
ส่วนวูฟไปเยือนใช้แม็กซ์คิวแมนตรงกลางมาโรเลมิน่าและกองหน้าอย่างมาตุสคุณปู่ มาตุสคุณย่านั่นเองนะจ๊ะคู่นี้เนี่ยไบรตันบังคับชนะ หนึ่ง ประตูพวกแกโอเค ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ยิงห่าง สอง ประตูเมื่อไหร่โอเคฟินเฟอร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยซึ่งจะดำดูแล้ว
Okay.
ไม่น่านะไบรตันช่วงหลังฟอร์มไม่ค่อยดี แม้ว่า head to head เจอวูฟจะดีกว่าก็ตาม แต่วันนี้วูฟก็มาแบบแข็งปึงเลย แล้วโอกาสแบ่งแต้มเจ๊ดำว่ามีสูงเผลอๆอีวูฟเนี่ยมีเซอร์ไพรส์ด้วยซ้ำไปนะจ๊ะเพราะฉะนั้นวันนี้ทีมเยือนนะวูฟแฮมป์ตันวันเดอร์ส
Okay.
โอเค เอาฝากไว้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ติดตามมาได้ทุกช่องทางของฉันนะแฟนเพจเจ๊ดำภาษาไทย YouTube โอเคเจ๊ดำ Subscribe สั่นกระดิ่งให้ด้วย TikTok Instagram Follow กันได้เจ๊ดำ Official นั่นเองในหอยหลอดนะ มีความสุขสนุกกับฟุตบอลได้ทุกวันโอเคเจ๊ดำมาใหม่วันพรุ่งนี้ ไปเว้ย